เมื่อนี้พา เอฟ ซี สาวหนองปลาตองมา เที่ยวงานประเพณีบ้านหนองตุ ตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย
ตะวันเบิกฟ้า แล้วก็แอดเทวดานะครับ
แอดเทวดา
กระรอกน้อยนะครับหอยตันจับกิ้ว นะครับก็คือ
โดยสร้างไง
อ่าบังที่สามตะวันเบิกฟ้าบังที่สี่แอดเทวดา
อันนี้สร้าง แอดมา
อันดับที่ห้ากระรอกน้อยที่หกมาบักจันที่เจ็ดข้ามมานเบิกฟ้า ที่แปดทำยุนที่เก้าสอพ่อพิมล สิบป้าสีทองสิบเอ็ดสอแท็กเตอร์
พาไปชม ตอนนี้กำลัง น้ำลงนม ก่อนจะขึ้นไป แอดเทวดา
กับบังไฟที่กำลังขืนฐานนี่เป็นบังไฟของแอดเทวดา เพราะว่าแอดเทวดาเนี่ยแก้ปัญหาให้กับตะวัน
เป็นการเสร็จสิ้นในการลงนมลงตมของทีมงานแอดเทวดากวนใจมหาชน ต่อไปก็ที่ เคลื่อน ของไฟเข้าฐาน
ตอนนี้ตัวไผ่ตัวมันเด้อ สาธุ สาธุ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐานนางน้อยธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณบริเวณแห่งนี้ ลูกหลานทีมงานแอดเทวดาเดินทางมาจากบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย มามือนี้นำไปแสนทอหามาจดซอยขอให้โศกโศกมันหมาน สิบบ้านซาหาบ้านลือขึ้นสูงสูงลงซาซา สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสาธุสาธุสาธุ
ห้าหมื่นสามหมื่นสองหมื่น
แอดเทวดา เอาบั้งไฟเข้าฐาน
พี่น้องที่เขาชม
ในงานประเพณีบ้านหนองตุ
การแข่งขันจุดบั้งไฟ
ตำบลหัวเมือง
ท่านซื้อบัตร
อำเภอมหาชนะชัย
ท่านซื้อบัตรหางบัตรจะ บัตรชิงชิงรถ บัตรชิงรถเก๋งนะท่านเด้อมีรถเก๋งคันหนึ่งนะครับที่ทางคณะกรรมการจะนำไปเป็นรางวัลให้พี่ให้น้อง ไผสิเป็นผู้โชคดี บัตรละสองร้อยบาท
เอาบั้งไฟแนบเข้าฐาน
หนึ่งท่านสามารถซื้อได้
ที่
หลายบัตรบ่ใช่ปัญหา
เสร็จสับเรียบร้อย สร้างแอด กำลังมัดบั้งไฟ
รถเก๋งงามบ่ลูกพี่
งามไว้ ให้พี่ให้น้องข้าวแรง
แอดเทวดากำลังเอาบั้งไฟขึ้น
เป็นค่าอาหารการกินค่าเครื่องดื่มนะครับหนึ่งสองสาม ใช้บริการของทีมงานแอดเทวดา พี่น้องแฟนพันธุ์แท้คุยเสวนาเรื่องจตุปัจจัยเรื่องละคมราคา ช่วงที่บังไฟกำลังผูกล็อกหางการตลาดจะต้องควบคู่กันไป
เอาบั้งไฟขึ้นฐานกำลังจะคล้องตอง
ให้แล้วเสร็จพร้อมๆกัน
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลงจากฐานเกษตรปล่อยออกบางไม้เขา ครับในรูปลักษณ์แบบนี้กะรอกน้อย ขอให้ท่านเตรียมเคลื่อนพ้นก่อฐาน ขอบคุณทางน้อง จากนายเดชแมคโค นายเดชแสนโคตร และทีมงาน นำบังไฟของทีมงานกะรอกน้อย มารวมสืบสานงานประเพณีบุญบังไฟปีหกแปดของชุมชนหนองตุ
มุมข้าง
ก็สำหรับไฟเป็นฐานครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกนิกรสิริศักดิ์สกุลนะครับ
ในการตกแต่ง บั้งไฟ ของแอดเทวดา ขวัญใจมหาชน
นายกอบตหัวเมือง
รับสายหางเด้อพญานาค ดาบกล้วยมันนี่ ฐาน ฐานบ่ดีเด้อ ฐานบ่ดีฐานบ่ดี บ่มีหมองขันหางเลย
ผมย่างว่าพี่เราเก้ายี่เลย ทุบหลัก เก้าสิบไปยังคิดอยู่ได้เดียวนี่เก้าสิบชีวิตไปยังคิดว่ากันเล่นก็เล่นมันดีอย่าง มันต้องเก้ายี่เลยนะครับ อีหลีผมไปอยู่ในเวียดว่าได้
แต่ว่าเป็นกระเป๋าหนักใช่ไหมแม่ตัว หนักแค่ขวด
เพื่อกินใต้ข้างหัน เออ มา เอามา
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐานนางน้อยธรณี
เดี๋ยวนี้ แอดเทวดามันกำลัง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณบ้านหนองตุ
ไหว้เจ้าที่เจ้าฐาน
ลูกหลานทีมงานแอดเทวดามาเมื่อนี้มาบ่ได้ลบหลู่
ก่อนปล่อยบั้งไฟออกจากฐาน
ลูกหลานทีมงานแอดเทวดามาขอฝากชื่อฝากเสียงฝากเป็นลูกเป็นเต้า ฉะนั้นแล้วก็ขออำนาจอิทธิฤทธิบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลนำผู้นำสู้ บังไฟแสนทีมงานแอดเทวดาบังนี้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆแน่ท้อนสาธุสาธุสาธุ เป็นนายกเด้อ ไปถูกประมาณเด้อ
แอดเทวดาไหว้เจ้าที่เจ้าฐานเป็นที่สัตว์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปขั้นตอนต่อไปคือปล่อยบั้งไฟออกจากฐาน
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย
แอดเทวดากำลังจะปล่อยออกจากฐานในงานบันหนองโต
ขอบคุณ ทางท่านนายกนิกรศิริศักดิ์สกุล
ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชัย
เป็นผู้ให้การสนับสนุนนำเขาร่วมแข่งขัน
เลขกำกับสามร้อยแปดสิบ
สืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนหนองตุใช้บริการของแอดเทวดาขอให้ทีมงานจงโชคดี
ถึงสามร้อย ยี่สิบ
สาม สองหนึ่ง ไป ไปไป ไปลงไป ดันไปดันไปดันไป
ที่นี่เลย
ที่รี่เลย
การเดินทางถือว่าเยี่ยมมาก
การเดินทางสุดยอด ไป
บอกเงียงบอกหวย ไปได้ดีบินได้สูง
ไป
ไปแบบจำจำ
กลาง กลางไป กลางไป
หนึ่งในสายอื่นใครนะครับตอนนี้เบ็ดนะครับ
โยก
บินแบบจำจำ
โยกเขาตะเว้น รอฟังคำตอบสุดท้ายว่าจะเป็นจังได
เปิดมาเขาตะเวนคักตะบัน
แอดเทวดาขวัญใจมหาชน
กับช่อง กับช่องกับคงจะด้านขอบของทางนี้การนะครับช่องนี้
เบิ่ง ทางแอดเพิ่นกำลัง
ในอนาคตอันไกล
รุ่นย่างคัก
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
ไฟเปิดเรียบร้อย เมื่อนี้ทางแอดกำลังรุ่น
ครับตอนนี้บังไฟเขามานหมอกนะ
ย่างคัก อยู่ทั้งฟ้าเนี่ยคือแอดเทวดา
มันคือกันละเรียบเรียบอยู่นี่
เดี๋ยวถึงย่างไปบน
ป่าหลวงป่าหลวงมันนี่ป่าหลวงมากๆ
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไป
หมู่บ้านนี่พอเบิ่งได้
บินจับจำ
คงจะตกบอกไกล
วันนี้บินสุดๆ กำลังรุ่นกำลังรุ่น
อยู่ในการ
สองร้อยกว่าแล้ว
ค้นหานะครับ สองร้อยยี่สิบผ่านไปเดินทางแล้ว
เดินทางแล้ว
แปดสิบ
สี่ร้อยไปรวด
สิบห้าวิสี่ร้อย
เอาสี่ร้อยไปรวดยังออกมา
ครับไม่ธรรมดา
กับเวลาในตอนนี้สี่นาทีผ่านไป
มันนี่ต้อง
ฝ่าหลัวฝ่าหลัว
ดีก็เมื่อวานเออ เออ
แต่ว่าการว่างหางไปดีแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่บนฟ้า
ทางทีมงานเต็มที่
กำลังค้นหาแอดเทวดา
แรงระยิบระยับ
ใจมาชนในงานประเพณีบ้านหนองโต
เริ่มต้นในฝ่าพื้นเดียวครับคอยโยกคอยหมุนลดระดับเบาๆ
เห็นแล้ว
กับตำแหน่งตำแหน่งหางอยู่บ่ไกลได้ได้เยอะจากตากล้องนะครับ ตำแหน่งหางอยู่บ่ไกล กับจังน้อยๆกะสีลุกขึ้นชี้ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
เก้าสิบผ่าน
เก้าสิบผ่านไปแล้วสองร้อยเก้าสิบ
ยังไม่ได้จุดกระทบบอกพี่บอกน้องนะครับ
อ่า คำผานติดเป็นตัวที่สอง บอกไก่นะครับบอกไก่
ความสนใจมาก
เบิ่งเพิ่นซี่นะครับเนี่ยเบิ่งเพิ่นซี่ไว้
สามร้อยสิบผ่าน
เบิ่งเพิ่นซี่
อ่าตามมาชัดเจนนะครับ
เบิ่งเพิ่นซี่
ด้านขวาของฝั่งขาว ทางนี้กับการลงกับช่อง อ่ะ
เฮ้ย
หกสิบผ่าน
คอยยกคอยเบียดหลุดลอดออกจากขาว
ให้ความสนใจมากๆครับ
อ่า
ไว้
ทางทีมงานบังไฟออกมาเบิ่งน้ำได้ได้เด้อออกมาเบิ่งน้ำนะครับลูกหลาน ข่าว ออกมาเบิ่งน้ำท่านออกมาเบิ่งน้ำ เพราะว่าทางพอเดหาช่อง คิวที่มุกแคบ
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
เลขด้านขวาด้านซ้าย
ทางแอดกำลังลุ่น ข้ามแล้วข้ามแล้ว
ด้านขวาของเสาสูง สี่ร้อยยี่สิบพันไป
สุดยอดสุดยอด
เบาดีลงงาม
วันนี้สุดยอดเลยเนาะ
คอยเคลื่อนคอยลดระดับ
เนี่ยแอดว่ามื้อนี้
ตามลงมา
ตามลงมา
ตึง
ตึง
สี่ร้อยสามสิบ
โอเค เยี่ยม สี่ร้อยสามสิบเอ็ดเทวดา ขวัญใจมหาชน